มา
ฉันเลย
เริ่มละ
อย่าเดินไปทางตรงก็พอนิว นิวต้องเดินแบบ ขวา90ซ้าย50องศา
<laughs> คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละคนไหนกูเจอไปเลย เบื่อลมจันน่าจันน่ามันแบบ เวลาไพ่มันงัดมันง้างใช่ไหม
อืม
จะเอาหนึ่งไปยกเลิกมันอะมันไม่ทันอะลมมันไปช้ากว่า
ใช่
แอนิเมชันอะ
ถ้าเอามากันแบบกันที่มันพุ่งอะน่าจะได้อยู่แบบ
อืม
ต้องกะเองอะ เดี๋ยวผมเล่นดนตรีให้ฟังนะ
เสียงตอแหลมากไอ้เหี้ย
โดนเอ้
เฮ้ยทำไมไม่โดนงงนึกว่าจะโดน
อ่า
มาช้า
ทำไมกลัวล่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วสแต็กกูขึ้นพอดี
พี่นิวมาอยู่มิดเลนด้วยตัวนั้นน่ะ
<laughs>
ขอท้าทายหน่อยไม่ได้เหรอ
เจนก็ยิ้มหวานอีก
วิกเตอร์วิกยิ้มหวานเลยบอกเลย
ว่าแล้ว
อ้าว
แล้วไปยืนตรงกลางเลนนะกลางคลิปเอาชิบหายละ มันเอาฮิกไนท์มาอาร์ตี้
โอ้ย
แต่ damage เราสู้มันไม่ทันเนาะ
ตัวพี่ผมตัวเลดอะ
อืม
ไอ้บูกูจะทำอะไรได้ไอ้สัส บุกเลน เอาไปพี่ ตายหมดแล้ว
เฮ้ย
ซับมึงกลับเหรอ
ยิบไม่ได้เลย
เฮ้ย
ซับ
มันแอบ
มันกลับ
มึงกลับเหรอ
นี่ไง เอ้าป้อมตีนะน้อง
อ้าว
ตายแล้วน้อง
เดินหลังพี่
เฮ้ยมาแล้ว
ได้กินเลือดไหม
ได้กินหอมมากพี่
ไม่ทันอ่ะ
โอ้โห ซับยูบลู
อุ้ยแฟด
ไม่ผ่านแล้วพี่คุณละเงียบเงียบ
เฮ้ยเฮ้ย
รองเท้าบาลอน
อะไรมาผ่ากูไอ้สัตว์
เอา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 
แต่หยุดยัง โดนด้วย พี่ไม่เอา เอาเหรอเอาก็ได้
เอาพี่ผมมาขนาดนี้พี่
ไปสิ
ผม
เอ้ย
ผมว่าพี่ไม่ทันแล้ว
เอาพี่จะตีทำไม
ป่าอยู่กลางนะจ๊ะป่าอยู่กลางป่ากำลังขึ้นบนจ้ะ
น่าอยู่ในพุ่มเหมือนเดิม
เดี๋ยวผมรอเก็บสแต็กใกล้เต็มละ
อือฮึ
ก็จะวิวัฒนาการ
กอเรียส
อีกแล้ว
หลบยากอ่ะแล้วมันเข้ามาแบบเนี้ย
อืม
มันไม่มีคีป มันเอาหน้ามาจูบมันก็โดนละ
พี่มีโล่อีกไหม
เอ้า
ขอแอซิดหน่อยได้ปะอ๋อไม่
กูได้สอง
อ่ะ
ไม่ได้จ้า
โอ้ยเสียดายไม่ได้ตีไว้อะ
มึงกดไปเลยตรา
เลือดหอมไหมจ๊ะกินเลือดหอมไหมจ๊ะ
มึงกดไปเลยมึงกดให้ได้ตลอด
เริ่มหอแต่ผมทำอะไรไม่ได้พี่
แต่กูได้เอดีจ้า
แล้วไปไม่หยุดเลย
เอามังกรเลยพี่เอามังกรเลย
ไปบน
ป่าเอาไปสักทีเว้ย
ไอ้บนนะพี่ไปสี
ตัวสิ่งเหี้ย
มาอีกแล้ว
ใครมา
มา ขอเจอสัก
โดนโดม โอ้ย กูอัพไปขั้นแรกแม่งกันเนี่ย
นี่จะโดนอีก
มันไกลอ่ะ
โอ้ยแรง
เออเยอะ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 
เอาไปก่อนได้ไหม นี่สวย
ว่าไง
ไม่
กระโดดอีกเปล่าไม่มีแล้วละสิ
น่าได้ละ
มาแล้ว
โอเคโอเคทุกคนไม่ตายเพิ่มพอละ
เราได้มังกรเนี่ยเราคุ้มอยู่
แปลงร่าง ขั้นที่หนึ่ง
โอ้ ตีแรงจังวะไอ้เหี้ย
ตัวมันแรงเลย
skill ไม่โดนไม่ถึง
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึง เราต้องมาแล้วล่ะ
เฮ้ยแฟด
เพราะว่า แกสแกสแกส
มันแฟดแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรของเนี่ย
มันจะเอานั่นสแต็กแดงมันจะเอาร่างแดงครับ
กูได้อีกซอสมึง โดนโดนโดน เฮ้ย
ผมเองผมเองผมเอง
อ๋อ
สวย
โอ้ย
มันก็ยังจะมาให้วิกเตอร์อีกนะ
นั่นสิ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ย
วิเตอร์ติดปะนะ กูรองเท้าผิดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยลมผิดอ่ะ
กลับเลยพี่ ยังไงเหรอ
ต้องช่วยพี่ดอลล่า
ขอตั้งหนึ่งทีพี่ไม่เอา ผมไม่มีมานะ
เฮ้ย ไม่ได้มันเป็นแค่นี้มันตี
อุ้ยสวยเออสวยมากเฟียสวยมาก
ไปแม่งเล่นสายเวท
ไม่ละ
เอ้ยวิกเตอร์สี่บ่อยมาก โอ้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  ตายแน่กู
เก่งอยู่นักไอ้สัตว์ เอามาสิ
พี่
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งเอา
มีปัญหาอะไรปะ มีปัญหาอะไรปะไอ้เหี้ยนี่
มันอยู่นี่นะ Autty ระวัง
ทำไมพี่ถึงไม่มาหาผม
โอ้โหเหี้ยวอร์ดเต็มเลย
ไอ้เหี้ยโผล่ผิดไป
ตรงนี้มีคอนโทรล Autty ไปช่วยหน่อยได้ไหม
แป๊บนึงพี่ไม่ได้คลิปดัน คลิปดันพี่
โอ้โดนอีกอะ
ไปไหนล่ะ
ไปไหนล่ะ
นี่ก่อนดิกลับมาดิ
ไปไหนอะ
กลับมาสิ
ไปไหนอะ
กลับมาสิ
ไปไหนอะ
กลับมาสิ กลับมาสิ
อุ้ยสวยมาก
วิกเตอร์ลงวิกเตอร์ลงวิกเตอร์ลงวิกเตอร์
จบ
โถ่
แหม
ควาย
ก็บอกแล้วกูเป็นตัว late game มึงตัวต้นเกมก็เอาไปก่อน
มันกูค้ำหกเลยอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
วิกเตอร์ลงไปแล้วจ้ะ
เอาอีนี่นี่
ถ้าจะเอาวิกเตอร์นะพี่ก็ไม่มี โอเคไม่มีอะไรเลย
ยิงไม่ถึงไอ้เหี้ย ไอ้พายอยู่นี่
นิ้ว
มั่วไปหมดแล้วนะ
นิ้วสับ
ไพมา
เมาโดนเฉยเยอะ
ไม่นะพี่นิว ไม่นะพี่ Autty
เออ แม่งโดนไอโดนไป skill ไปเฉยเย้ตันเลยกู
ทำอะไร
ไปแล้ว
อะไรไอ้น้อง
ไปแล้ว
อะไรไอ้น้องอะไร ทำอะไร
จบแล้วเออ
อาทิ เอาวอร์ดไม่เอา
ไม่เอาพี่ผม
โอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงกู
เอาคลิปก่อน รถถังผมขอเหอะรถถังอะ
อะไรกัน
อะไรกัน
แต่ได้มังกรจังเลยอ่ะเฮ้ยมันหู teleport ตรงนี้เลยเหรอ
นี่เอาดิ
เอออาร์ตี้ไปอาร์ตี้
นี่กูสวนเลยเอาดิ
ได้เออ
เดี๋ยวไปกลับเลนกลับเลน
ดูไปไป
พี่โซนมังกรก่อน
อะไร
โอ้โหอาร์ตี้แรงกว่าไอ้อ่ะ
อะไร
อาร์ตี้เวลต่างนะ
แต่มันเร็วเยอะแต่มันเร็วเยอะ
มาตีสักหน่อยปะล่ะ
มาสิพี่มันเลี้ยวเยอะผมอะ
เอาเลย
จะตายจ้าน้อง อุ้ยมันแฟด เฮ้ย
เฮ้ยมอไฟหาย
อุ้ยสวยมากทำได้ไงอะ
หาย
ติดเลสเหรอ
พี่รีเดมไป
อะ
มันโง่
รีเดม
อืม
แล้วได้ด้วย
เออ
พี่เฉียวไหม กดอันติแล้วก็สระสระคาราไปมา
พี่จะพุ่ง
ควายชิบหาย
มาเลยพี่ฉีกดอันติบังคอย
พี่เอ็นเคร่างแดงมา เราไปรับหมูเราไปรับหมูต่อได้เลย
เดี๋ยวสู้
เอ้าไม่นะพี่ฉีครับ ตาย สวยมากพี่ชิกิคือเด็กเรื่องมากสุ
เฮ้ยข้างบน
มังกรมังกรอะ
เดี๋ยวพี่ตามไป
พี่นิวลง
เดี๋ยวพี่ยื้ออีป่ามันให้ ป่ามันไม่เอาเลยอะมังกรอะ
มันเอา
มันเอาคีป
เฮ้ยโหบนโดนป้อมสองป้อมเลยเหรอ
หอมกลิ่นนี้มันหอมจังเลย อะไรกัน
เฮ้ย
ว้าวตัดดาว
กัดมัน เออ
ไม่ลงด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
กำลังไปจ้า
ปักหัวไม่ลงเมื่อกี้
โดน ยืนทำอะไรกัน
พี่เอาไปเลย
ยืนแช่อะไรกัน
ไม่พี่ถ้า จะทำพี่ก็ไม่ต้องเลย
อุ้ยสวยมากลมอะ ลมเอ๋ยลม
ระวังมอไฟพี่อย่าลืมนะมันมีมอไฟด้วยนะ
เปรี้ยงอะ ว้าย เฮีย
ทำอะไรมาไฟ
เอ้ยมันแฟดมาแล้วมันก็อันตีที่เดิมกูงง
เหยียบกับดักกูทุกคนเลยเว้ยเฮ้ยเหี้ยงงมาก กับดักกูสับมันเหยียบกูหมดทุกอันเลยกูเลยอยากชอบ
มันอันตีไปแล้วมาไฟอะ
โอ้โห
วงใหญ่มากวงใหญ่มากวงอุ้ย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 
อุ้ย ชิบหายแล้วโอเค
อะไร
อุ้ยวงใหญ่มาก
อะไร
ชอบมาก
ฉี่ไปฟาร์มล่างฉี่ไปฟาร์มล่างเลย
อยากวงใหญ่กว่านี้อีกดูโอ้โห
วงใหญ่มาก
ตกใจ Autty หรือกูจะตกใจใครก่อนดีเนี่ย
อลังการ
แต่ที่ก็
อลังการมาก
ธรรมดาเหมือนเดิม
ถ้าพี่ไม่มีคาถามานาพี่ตายแล้วค่ะ
วันนี้เราไปกลับบ้านแล้วไปบนกันดีกว่า
เมื่อกี้
แต่ Autty ตายอยู่กลางไม่ยอมกลับ
ปล่อยแหละ อุ้ย
น่ะ teleport อ้อมหลังละ
ไม่จับ หนูคนเดียวหนูตายคนแรกไปทำอะไรมัน
กลับเลยเอ้ยมันไม่มี ulti ดิวตีตีอ๋อมันไม่มี ulti ดิวตีตีอ๋อมันไม่มี ulti ดิวตีตีอ๋อมี
อะ
พี่ แบงค์
fake news สุด
ก็มัน ulti ไปแล้วตรงนี้
ๆมันตีเร็วมาก
ที่มันเล่นเวท ติไว้
โคตร fake news เลยอ่ะเขาไม่มาเล็กแนนพี่แบงค์
คุณนิวไปเร็วคุณนิวไม่มี teleport อะ เขาจะมังกร
ว้าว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 พี่แบงค์
เฮ้ยเฮ้ยบอกแล้วบอกนะคือจะไปช่วยคือตีบอมบอมบอมบอลอยู่
ใจเย็นนะ
อ้าว
อ๋อ ก็บอกแล้ว มอไฟเนี่ย เนี่ย Autty teleport ไม่ทันแล้ว
จบละ
จบปล่อย
double kill
จบ
ไม่เป็นไรพี่แบงค์ผมแก้แค้นมาแล้ว
เจ็บใจว่ะมอไฟเดี๋ยวกูเอาของกันแม่งเลยสัตว์ ดูกันก่อนนี้
แล้วเนี่ยรีเดมรัสเหรอ มันจะเกินไปป่ะอันนี้รีเดมรัสอะ
เลือด เลือดตั้ง 3,000เฮ้ยเอเรียวโดดแล้ว
อุ๊ยว้าวว้าวว้าว
อะไรน้องเห็นไหมว่าจี้แรง
อาตีด้วยกันดิ อาตี เลวมากว่ากลัวตลาดจะหน่อยเย้ย
<laughs> เอ้ย
โคตรเลยอ่ะ
พี่ฉี
ไป ผมอยากกินหิน
ฮะ เดี๋ยวฟันแตกนะ เอาเลยพี่ฉี
โอ้โห
ถ้ามาขนาดนี้ก็รอดเถอะ
อ้าวไม่ถึง เอ้ย โดม สวย สวย โอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ย
แล้วหมดแล้ว
จะคีบหมดพอดีเฮีย กำลังมันเลย ฮะ คุณนิว เลิศเอาเลย โอ้โหโอ้ my god โอ้ยโอ้ยโดมโดม
โอ้
เร็วเกินคุมตัวเองไม่ได้
มันแรงมากเลย
ตัวอะไรพี่ ไอตัวแดงๆเหรอพี่หรือว่า
โทษนะคะกูมีคาแรคเตอร์ค่ะ
ตัวแรง
กลับเลยนิวกลับเลยก็ได้เอ้ยไม่ใช่นิวสิพูดผิด กูว่าแล้วใส่โล่ไม่ทันได้อยู่ไกลเกิน
เฮียอยู่ๆเลือดมันลดลงอ่ะแล้วมันก็เลยวิ่งแรงมาก
พี่มีวอร์ดไหม
ไปเลย ตายแล้วน่ะเอือ
เฮ้ยผมอยากมี teleport บ้างอ่ะ
โอ้
เอ้า
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเริ่มเละเทะละถอยเถอะพี่
ทั้งดึงทั้งไอ้เหี้ย
พอเถอะพอเถอะเริ่มเละเทะละ
ทั้งดึงทั้งโลรำคาญที่หาย เออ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 หูยเกือบโดนพี่แบงค์ อือ ไอ้เหี้ยสีสีรำคาญมากฝั่งนู้น
เฮ้ยอะไรอะ
แรงมาก เฮ้ย โอ้โห
กูว่าแล้ว
โอ้โห
หน้ากูพี่เลย
มอไฟคือสุกสวนอย่างดีเลย
แฟดด้วยกู
ใช่ เซตมาก่อนนะอะไรพี่ตอนนี้เซตทันบ้างเวกเตอร์อยู่ข้างบนเอาได้เอาได้ได้
ครึ่งหลอด โอ้หายไปเลย
สวย
เวล11แล้วนะพี่ โอ้ ถึงนี้เรียกมาไม่
โอ้โห
โอ้ยบนดัน วิกเตอร์ดันบนอยู่
อาร์ตี้กลับบ้าน
ชอบกลับละเอาเดี๋ยวผม
ทันอะไรพี่
ตีปูนหน่อยแล้ว <coughs>
นะครับ
โอ้โหเต็มเลย เอาแล้วไปตีไปทำไมอ่ะโอ้โห
ไปเฉียร์ได้ปะอติ
เอาเดี๋ยวเอา
แต่คนมองไม่เห็นเลยเลย เอสเดียวโดน เว้ย
โอ้โห
วงใหญ่มากวงใหญ่มาก
เป็นเยอะทุกคนทำไปเยอะ มันอยู่ๆเป้าหมายมันกลายเป็นกูแทนนะ อยู่กับผมสามคน
บอลลอนเอา บอลลอนได้เนี่ยไม่มีป่า
<laughs> ไม่มีเหมือนกันพี่ป่าเรา
ป่าเราเหมือนกัน
เร็วๆบอลลอนบอลลอนไหมบอลลอนไหม ทันไหมเนี่ยเอา
เออ
อ๋อ
ไป
เอาไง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 ทันไหมทันไหมเอ่ย
อ่ะมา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  แต่ก็เอามา คุณนิวมาตีซี damage
นิ้ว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  โอ้โห
โอ้โหเล่นจะเป็น support เลย คุณคือ damage เดินไปไหนนะ
ยังมีแบบนี้
ไปไปไปไม่ตาย
เฮ้ยมีตัวอยู่ตรงมังกร
อ้าวอาร์ตี้
เอาไหม โดดแล้ว
เอาพี่โดดถ้าโดดได้เอาเลย
เอาเลยพี่
เอาตรงไป
อุ้ย
อ้าว
นิวแฟนทำไม
หิวหิวหิว
เฮ้ย
งับ
โอ้โหแล้วเลือดเยอะมากขนาดเล่นเวทนะเนี่ย แถบบาร์โค้ดจ้ะ
อุ้ย
มีวันตีป้อมไฟอ่ะ
มีสิ
แถบบาร์โค้ดของจริง
อุ้ยยืนหน้าหม่งมาก
แฟดปุ๊บมง กลับไหมหรือไงกลับมา
ล่างไหมป้อมล่าง
บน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 
ล่างได้ครับล่าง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 สิ
ล่าง
เฮ้ยมัน teleport มัน
เทเลพอร์ต
teleport กลับไปหนึ่งกลับไปหนึ่ง
ไป ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวนี่ไหวไหม ก็แม่หนี
เออเว้ยเกือบไม่รอด โอ้ ดีนะมี skill หนึ่ง
ไม่โดน
แต่เกือบตุยเหมือนกันเมื่อกี้
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กลัวอยู่เลย
แปลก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  แล้วแปลกแปลกลาแปลกแปลกลาเฮ้ย
เอา
Oh my god มันดัก
โอเค กูสามวอร์ด
ก็วิวัฒนาการรุ่งโรจน์นะพี่
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
มันมีการ skill
สวย ถอยก่อนเลยถอยก่อนถอยก่อนอย่าเพิ่ง ชี้ลึกไปเพื่อน
ตี บ้านได้ไหม
ชี้ออกมาเร็ว
พี่ชีพคีบหมด
ชี้ลึกไป
เอาเลยคลิปเม็ดคลิปหมดแล้วมันอะป้อมหมด
เนี่ยบาร์โค้ดของจริง
นิ้วนิ้วตีไม่ได้ก็ตีป้อมก่อน ถอยถอยถอย
เฮ้ยแล้วเปรี้ยวมากคือเดินนำเนอร์คูดืนเลย
ถอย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 
เจ็บเหลือเกิน
แล้วที่เราดูแบบเป็นเทพเจ้ามากเลยอ่ะ
พวกเราใช่ไหม
อ่า
นี่เห็นไหมเอ็นมือที่สามผมปะ
น่ากลัวมือที่สาม
ดูมือยาวมากอะแบบ skin อะมือโคตรยาวเลยอะ
ตีเลยรออะไร โล่พี่เยอะ
ไม่ออก
เฮ้ยเฮ้ยเขาเช็คว่ะ
มังกรแม่เลยไง
บวกเลยพี่มังกร40 วิพี่มันยืนรอแล้วกัน
มาเลย
ชี้ถอยกันเพื่อนถอยกันเพื่อน damage เราอยู่ข้างหลัง มอไฟมึงไม่ได้มงเลยนะมงไปทีเดียว
แป๊บนะแป๊บนะน่ากลัวมากอ่ะ Follow ก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเหรอ
Follow แล้ว
เอาแล้วเขาบอกแล้ว
นั่นไงกลัวแล้ว
ไม่ตายจ้ะมอไฟมึงก็ต้องตาย
โอ๊ย
เอ้าที่ยังไม่ตายเหรอ
ใช่ skill หนึ่งมันมีโล่อะ
นี่
แล้วก็โล่ไปเรื่อยๆเกือ่บโตดิ
นี ไงล่ะ
สวยมากแล้วเท่อะอันเนี้ย